หวัดดีพี่น้อง FC เพชรลำเพลินหวัดดีพี่น้อง FC สาวหลาลำนครเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ไว้พี่น้องหวัดดีพี่น้อง FC ทั่วโลกเนาะพี่น้องเนาะ หาแบ่งเนาะพี่น้อง <laughs> เอาชัดเจนแล้วเนาะพี่น้องเนาะชัดเจนแล้วเนาะ ชัดเจนแล้วพี่น้อง ซึ่งเฮาก็ได้ยินจากปากน้องคำหล้าลำละครแล้วพี่น้องเนาะชัดเจนแล้วพี่น้องเนาะ ก็เสียว่าพี่น้อง FC หลายคนหลายท่านก็อาจจะฮู้แล้วพี่น้องเนาะแต่ว่ามีก็มีบางคน หลายคนหลายท่านพี่น้องที่ยังบ่ทันได้ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิเอามานำเสนอให้พี่น้องได้ฟังได้ฮู้นำกันพี่น้อง ซึ่งมันออกจากปากของน้อง คำหล้าลำนครพี่น้องเนาะ บ่เป็น fake news พี่น้องบ่เป็น fake news <laughs> ข่าวแท้พี่น้องข่าวแท้ ซึ่งน้องคำหล้าลำนครเฮาก็เพิ่นก็ได้ออกมายืนยันแล้วพี่น้อง ก็คือว่าเพิ่น บ่ได้ไปต่อกับเพชรลำเพลินแล้วพี่น้องเนาะ เพิ่นบ่ได้ไปต่อกับเพชรลำเพลินแล้วพี่น้อง ก็เนื่องจากว่าสาเหตุจากหยัง อันนี้ เฮาบ่ขอไปก้าวก่ายนะพี่น้องเนาะเฮาบ่ขอเข้าไปก้าวก่ายบ่ไปลาบล่วงนะพี่น้องเนาะมันก็เป็นเหตุผลส่วนตัวของเพิ่นพี่น้องเนาะ มันเป็นการตัดสินใจของน้องเขาเฮาบ่ขอไปก้าวก่ายในจุดนั้นเด้อพี่น้องเด้อ ที่เฮามาแจ้งก็คือมาเว้าว่าน้อง บ่ได้ไปต่อกับเพชรลำเพลินแล้วพี่น้องเนาะ พี่น้องเนาะพันเว้ามากก็น่าเสียดายพี่น้องเนาะ เพราะว่าน้อง สามารถที่ไปได้ไกลกว่านี้นะพี่น้องเนาะ ในฐานะเขาเป็น FC ของน้องพี่น้อง เป็น FC เป็นคนเชียร์ค่อยรุ่นน้องนะพี่น้องรุ่นน้องมาตั้งแต่แรกเลยพี่น้องเชียร์น้องมาตั้งแต่แรกแล้ว ในลึกๆในใจเขาเนี่ยอยากให้น้องไปได้สูงกว่านี้ไปได้ไกลกว่านี้พี่น้องเนาะ อยากให้น้องไปได้สูงกว่านี้ไปได้ไกลกว่านี้พี่น้อง แต่ว่าก็คือว่านั่นแหละพี่น้องเนาะ เฮา ก็เป็นแค่ FC พี่น้องเป็นแค่คนเคยเชียร์ค่อยรุ่นซื่อๆพี่น้อง ชีวิตนะ มันเป็นชีวิตของน้องเขา มันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของน้องเขาพี่น้องเนาะ อันนี้เขาก็ต้องเคารพพี่น้องเคารพในการตัดสินใจของน้องเขาพี่น้อง เพราะว่าชีวิตมันเป็นชีวิตของน้องเขาแม่นบ่พี่น้องเฮาก็เป็นแค่ FC เป็นคนเชียร์ซื่อเนาะพี่น้องเฮาก็ยังค่อยแต่เบิ่งค่อยแต่เชียร์ไปนำกันพี่น้อง ซึ่งมันก็มีช่องทางให้เชียร์น้องหลายช่องทางอยู่พี่น้องเนาะถามว่า น้องลงจากเพชรลำเพลินแล้วสิเชียร์น้องบ่เชียร์คือเก่าพี่น้อง ช่องทางเชียร์มันมีหลายช่องทางพี่น้องบ่ว่าที่เป็นช่องทาง YouTube Facebook ช่องทาง YouTube ของน้องก็มีพี่น้องช่อง Facebook น้อง แต่ว่า บทบาทการเชียร์ หรือว่าบริบทการเชียร์มันสิแตกต่างกันออกไปพี่น้องก็แค่นั้นเองพี่น้อง ต่อไปเฮาอาจสิบ่ได้นำมาเว้านำมานำเสนอแบบนี้พี่น้องเนาะเฮาเชียร์น้องเฮาก็ไปคอมเมนต์ในช่องของน้อง ไปให้กำลังใจน้องเวลาน้องลงคลิปเวลาน้องไลฟ์สดก็มันก็สิแตกต่างกันแบบนี้ล่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าน้องบ่ได้ขึ้นอยู่ในเวทีเด้พี่น้องเฮาบ่เห็นเด้แม่นบ่ล่ะ <laughs> เฮาจะเอาแบบใดมาเว้าแม่นบ่ล่ะ นอกจากน้องจะไลฟ์สดเฮาก็จะนำมาเว้าแหน่แม่นบ่ล่ะเวลาเฮาเข้าไปเบิ่งจังซี่นะพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องมันสิแตกต่างกันแบบนี้พี่น้อง แต่ว่าก็ยังเชียร์คือน้องคือเก่าพี่น้องยังเชียร์น้องคือเก่า <laughs> มันได้เชียร์มันแล้วเด้ <laughs> จังได๋ก็ต้องเชียร์น้องคือเก่าพี่น้อง คนมันได้ฮักแล้วพี่น้องมันก็ฮักคือเก่าหั่นล่ะ ถึงแม้ว่าน้อง สิบ่ได้ไปกับเพชรลำเพลิน มันก็บ่เป็นหยังพี่น้อง น้องก็อาจสิไปหาไลฟ์สดไลฟ์หยังเดือนละ2เทื่อ3เทื่อ แบบนั้นก็ได้พี่น้องไลฟ์สดขายเสื้อบ่หรือไลฟ์สดในกลุ่มปิดกลุ่มหยังก็แล้วแต่เนาะ ก็คิดว่า น้องก็มี FC หลายพอสมควรพี่น้อง ก็คิดว่าอยู่รอดนะพี่น้องเนาะอยู่รอดอยู่รอดแม่นน้องสิไปไลฟ์สดหรือว่าสิจับกลุ่มกับหมู่กับหยังมาไลฟ์สดแบบนี้ล่ะ ก็ถือว่าอยู่รอดเนาะเพราะว่าน้องก็ FC หลายอยู่ แล้วถามว่า <coughs> หลังจากบ่มีน้องคำหลาแล้ว สิเบิ่งบ่เพชรลำเพลินเบิ่งอยู่เด้อพี่น้องเด้ออันนี้ความรู้สึกส่วนตัวผมเด้อพี่น้องเด้อ ความรู้สึกส่วนตัวผมก็ยังเบิ่งเพชรลำเพลินคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ผมก็ยังเชียร์เพชรลำเพลินคือเก่า แล้วผมก็ยังเบิ่งน้องคำหลาคือกัน เชียร์น้องคำหลาอยู่คือกันพี่น้องแต่มันที่คนละบริบทกัน ที่เชียร์เพชรลำเพลินนี่พี่น้องบ่แม่นเชียร์แต่เพชรลำเพลินพี่น้อง เชียร์ลูกๆหลานๆพี่น้องเชียร์น้องๆนุ่งๆที่เพิ่นอยู่ในวงนั่นพี่น้อง ให้เพิ่นได้มีการมีงานเฮ็ด คนอยู่ในหัน200 300ชีวิตพี่น้องนะ วงเพิ่นก็ต้องดำเนินการต่อไปพี่น้อง มันก็คือรถจักรรถเมล์รถบัสนี่แหละพี่น้องถึงสถานีแล้ว เฮาก็ต้องลงผู้ที่ลงก็ลงไปผู้ที่ขึ้นก็ขึ้นมา พี่น้องมันก็ส่ำนั้นเองพี่น้องเฮาจะไปคิดอย่างหลายเนาะ ก็อยากให้พี่น้องเชียร์แบบมีสติเนาะ คือเฮาต้องแยกแยะให้มันออกพี่น้องแยกแยะให้มันออก แยกแยะให้มันออก เพราะว่ามันเป็นการตัดสินใจของน้องเขาชีวิตเขาของเขา แล้วกับวงของเพิ่น มันก็ต้องเดินงานเดินหน้าต่อพี่น้องเนาะแล้วก็ในฐานะเขาเป็น FC พี่น้อง ผมนี่เป็น FC ทั้งน้องคำหลาเป็น FC ทั้งเพชรลำเพลิน ผมก็ต้องเบิ่งทั้งเพชรลำเพลินเชียร์ทั้งน้องคำหลาพี่น้องเชียร์ทั้งเพชรลำเพลิน ใจแห่งอยากให้เพิ่นมีงานเฮ็ดทุกมื้อทุกมื้อพี่น้องเพชรลำเพลินนะเพราะว่าเพิ่นมีหลายร้อยชีวิต หลายร้อยชีวิตที่ฝากชีวิตไว้น่ะฝากชีวิตฝากความหวังไว้อยู่กับวงเพิ่นนั่นน่ะพี่น้อง เพิ่นก็สิได้เอาเงินไปจุนเจือครอบครัวพี่น้องนะให้เฮาคิดไกลๆพี่น้องเชียร์แบบมีสติพี่น้องเชียร์แบบมีสติ อย่าเชียร์แบบลำเอียงพี่น้อง ผมคือกันบ่แม่นผมสิไป บ่อยู่แล้วผมบ่เบิ่งดอกบ่แม่นพี่น้อง บ่อยู่แล้วข่อยบ่เชียร์ดอกบ่แม่นพี่น้อง มันแยกแยะออกพี่น้องมันแยกแยะได้ มันแยกแยะได้พี่น้องเนาะ ถึงแม้ว่าน้องคำหล้าเพิ่นสิบ่อยู่ <laughs> เฮาก็ยังมีช่องทางไปเชียร์เพิ่นอยู่ ช่องทางบ่เพิ่นมีช่อง นี่ช่อง YouTube เพิ่นก็มี Facebook เพิ่นก็มี เฮาก็เข้าไปเชียร์ที่ล่ะเวลาเพิ่น ลงคลิปเวลาเพิ่นไลฟ์สดแม่นบ่เฮาก็ไปเชียร์ไปให้กำลังใจน้องเขา หรือว่าอนาคตข้างหน้า น้องอาจจะไลฟ์สดกลุ่มปิดกลุ่มหยังแม่นบ่ เฮาก็เข้าไปเชียร์ได้พี่น้องนั่นล่ะ แล้วเฮาก็มาเบิ่งเพชรลำเพลินมาเชียร์เพชรลำเพลินมันก็บ่เป็นเรื่องแปลกพี่น้อง เพราะว่า ผมก็บ่ได้เบิ่งแต่เพชรลำเพลินพี่น้องผมก็เบิ่งหมอลำนี่ผมเบิ่งหลายคณะพี่น้องแต่ว่าผมบ่ได้เอานำมาเว้าซื่อๆ ที่บ่ได้เอานำมาเว้านั่น เพราะว่ามันบ่มีคนเชียร์ <laughs> ที่ผมเอานำเพชรลำเพลินมาเว้าเพราะว่าผมเชียร์น้องคำหล้าเขานำแล้วก็เชียร์เพชรลำเพลินนำพี่น้องพระเอกนางเอกเพิ่นเสียงดีก็มีหลายพี่น้องเนาะ ในเมื่อว่าน้องตัดสินใจแบบนั้นแล้ว เฮาก็เคารพพี่น้องเคารพในการตัดสินใจของน้องเขาเนาะ ลึกๆเฮาน่ะเฮาก็เสียดายพี่น้อง ในฐานะเฮาที่เป็นคนเชียร์คนลุ้นพี่น้องเฮาอยากให้พี่น้องไปสูงๆแต่ว่าก็คือว่าพี่น้องเนาะการตัดสินใจชีวิตกับชีวิตของน้องเอง เฮาก็เป็นแค่ FC <laughs> เฮาก็ค่อยลุ้นค่อยเชียร์น้องไปพี่น้องเนาะเบิ่งกันไปเรื่อยๆพี่น้องเบิ่งกันไปเรื่อยๆเบิ่งกันไปเรื่อย อย่าสไปหยังมากมายพี่น้องอย่าไปหยังมากมายอย่าสไปด่ามงด่ามาว่าให้กันพี่น้องเนาะ มันเป็นชีวิตเรียกทางเดินของชีวิตของแต่ละคนพี่น้องเฮาบ่สามารถที่ไป นี่หยังล่ะไปชี้แนะไปนั่นนี่ของกับชีวิตของเพิ่นได้หรอกพี่น้องเพราะว่ามันเป็นชีวิตของเพิ่น เฮาเว้ากลางๆพี่น้องเฮาเว้ากลางๆเนาะ อย่างหน่อยๆพี่น้อง อย่างหน่อยๆเพชรลำเพลินนี่ครับ ยังเคยเป็นที่ให้น้องได้มาพึ่งพาอาศัยเวลาที่น้องตกทุกข์ได้ยากพี่น้อง อย่างหน่อยๆวงหมอลำเพชรลำเพลินพี่น้อง ก็ยัง ใจกว้างเปิดให้น้องได้มีเวทีได้ยืน ให้น้องได้ขึ้นไปแสดงความสามารถ ให้ชาวโลกเขาได้เห็นพี่น้อง แม่นบ่พี่น้องว่าเนาะ แล้วก็อย่างหน่อยๆพี่น้อง ถ้าหากว่าบ่มีเพชรลำเพลินพี่น้อง สิบ่มีเลยพี่น้อง หอบฝันข้ามโขงพี่น้อง นะบ่มีพี่น้องบ่มีถ้าบ่มีเพชรลำเพลินบ่มีหอบฝันข้ามโขงพี่น้อง เฮาต้องเป็นกลางนะพี่น้องเฮาต้องเป็นกลางอย่าไปถล่มเพิ่น แล้วก็อย่าไปถล่มน้อง แล้วอย่าไปย่องน้องแล้วก็ไปย่องเพิ่นพี่น้องเฮาเบิ่งเป็นกลางพี่น้องเฮาเบิ่งเพื่อความบันเทิงแล้วเฮาก็เบิ่งแบบมีสติพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเอาสำหรับเท่านี้เนาะ <laughs> นี่บอกว่าโดนแล้วพี่น้องเนาะ เอาสุดท้ายนี่ก็มีหยังนะพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามให้นำแน่กดไลค์กดแชร์ซับคาซับตะไคร้ใบมะกรูดหัวหอมเมี่ยนมันลงไปพี่น้อง <laughs> เอาสุดท้ายนี่ก็ขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญนะพี่น้องเด้อ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งพี่น้อง ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งขอให้เงินไหลกองทองไหลมาพี่น้องเด้อเงินไหลกองทองไหลมาพี่น้องเด้ออย่าสะเก็บอย่าสะจนพี่น้องเด้อเอาสำบายดีพี่น้องสำบายดีสวัสดีครับเอาจังพ้อกันไหมพี่น้องจังค่อยพ้อกันไหม